อ่าวันนี้เราจะมาสาธิตการล้างจมูกนะคะ ให้คุณแม่ แม่น้องลันตา พี่คาราจะล้างจมูกให้ดู เอาข้างไหนคะ
แค่นี้
ข้างไหนคะ ข้างนี้ก่อนเนาะอืม
อืม
เวลาเป็นหวัดเราก็ล้างจมูกนะคะ ไปตรงตรงนี้นะคะ จึ๊บ ออกอีกด้านหนึ่งนะคะ โอเคไหมคะ แล้วก็อาจจะทำอีกทีหนึ่ง ให้มันสะอาดให้มันออกมานะคะ แล้วก็พรุ่งนี้ค่อยล้างอีกด้านหนึ่ง
<laughs>
อ่ะ ready one two three go ยิว ไม่อยากให้ดูนะคะ แต่มันก็จะมีเขียวๆออกมาข้างนอกนะคะ อยู่ตรงนี้นะคะ โอเคนะคะ สู้ๆนะคะ หายหวัดกันทุกคนนะเด็กๆ